ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดแรงค์นะครับ โอเค ผมจะเลือกด่าน นั้นด่านนี้นะครับ เสียงผมช่วงนี้ก็จะแบบแหบๆหน่อยนะครับ เพราะเป็นหวัดอยู่ อันนี้ทำอะไรไม่รู้นะครับ ที่รู้ ก็คือผมไม่รู้ว่าศัตรูมันแค่ไหน เพราะฉะนั้น ผมไปฆ่าศัตรูเรื่อยๆก็ได้
Hardpoint identified.
ตรงนี้ต้องทำอะไรเนี่ย
Target. Hardpoint locked down.
โอ้โห
Hostiles have the hardpoint.
ทำไม โอ้โห
Hostiles have captured the hardpoint.
ไปใหม่ท่านผู้ชม
Is ours.
สวย
Enemy down. Enemy contact. Contact with enemy. Hardpoint contested. Hardpoint locked down.
แตกสอง
Captured the hardpoint. Hardpoint contested.
แตกสาม
On standby. Is ours. Hardpoint contested. Predator missile on standby. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Contact with enemy. Hardpoint lost.
เอ้า ตายอีกแล้ว ไม่เป็นไร ส่งระเบิด
Have the hardpoint. Hardpoint identified. Counter UAV is up. Good work. Hostiles have captured the killer drone deployed.
บูม
Reloading. Hardpoint is ours.
โอ้ อะไรอ่ะ
Hostiles.
โอ้ ฐานเอาไปแล้วฐานเอา
Hunter killer drone ready. Contact with enemy.
ออนไปอีกแล้ว หัวกระจุย
Friendly hunter killer drone deployed.
บูม ฆ่าได้ไหม
Close. Fight harder.
ได้ด้วย
Heads up. Enemy UAV spotted. Hardpoint is ours. Enemy in sight. Enemy contact. Tango down. I got shot. Hunter killer drone on standby.
ใช้มวยไทยต่อย
Identified.
ตาย บูม
Hostiles have the hardpoint.
เฮ้ย เฮ้ยเอา
Hardpoint locked down. Counter UAV up. They're blind. Friendly hunter killer drone
วิ่ง วิ่ง ต่อย ต่อย ต่อยอ่ะ
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is ours. Hardpoint locked down.
ใช้ปืนบ้างเนี่ย แต่ปืนที่เราจะใช้นั่นก็คือ อันเต
Hardpoint.
ติมาแล้ว
Hardpoint. Hardpoint contested.
ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เอออีกแล้วไม่
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้อันตีหายเลย
Hardpoint identified. Capture the objective.
ถ้าเกิดไอไปดังก็ ขอโทษด้วยนะครับ
Hardpoint is ours. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
ไปต่อทุกคน
Target down. Friendly Predator missile inbound.
ได้
Target's in sight. Target down. Changing mag. Cover me.
โอ้โคตรตึงอ่ะโอ้เก็บอีกแล้ว ไอ้เรานี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ไหนอีกครับนี่เอา
Hardpoint. Hunter killer drone ready for deployment.
ใครฆ่าเราเป็นเกย์ <laughs> แช่งไว้ก่อนใครฆ่าเราเป็นเกย์
Hunter killer drone deployed. Friendly hunter killer drone deployed. Ready to jam enemy UAV. Counter UAV is up. Good work. Hardpoint lost. Target in sight. Predator missile awaiting orders.
นี้ต้องทิ้ง ระเบิด
Predator missile inbound.
เถิดเทิง
Hunter killer drone
เอาตายหมดแล้วเอา
Hardpoint contested.
เจริญพรญาติโยมครับพี่ ไปกันต่อเอาไปกันต่อ ไปกันต่อ นี่ไงสองตัวนี้
Hostiles have the hardpoint. Friendly XS-1 Goliath inbound.
แตกสอง
Friendly XS-1 Goliath is landed. Hardpoint locked down.
แตกสาม
Hardpoint lost.
โอเค
Hunter killer drone on standby.
อะไรวะเนี่ย
Capture.
อะไรอ่ะ หุ่นยนต์วู้ รู้แล้วว่าหุ่นยนต์มาใช้ยังไงวู้หุ่นยนต์วู้หุ่นยนต์ วู้
Is ours.
มาเถอะ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ ในที่สุดก็มาอยู่ในร่างหุ่นยนต์แล้ว วู้ มาเลยมาเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ไหนวะ อย่า ชนะแล้วเย้ โอ้ MVP อีกแล้วครับ MVP อีกแล้วครับมาดูกันนะผมทำอะไรไว้ อู้เก่งจริงๆเลยเรา ต่อย โคตรเท่ ไปเอาอีกตาหนึ่งนะท่านผู้ชม ไปอีกสักตรา ไปอีกสักตา ขึ้นแรงไหมเอาขึ้นแน่นอน โปรไอวีแล้ว โอเคไปกันต่อ เล่นอีกเอาด่านนี้ เอาด่านหิมะ เอา โอ้โห วันนี้ครับเราไปดูกันศัตรูโหดไหมหรือจะกากเหมือนตาที่แล้ว <laughs> บ้า เราวิ่งไปหาศัตรูกันเลยเกย เพราะตรงนี้เป็นพีแมทอยู่อะ ไม่ โอเคมาท่านผู้ชม คราวนี้ผมจะใช้แต่หมัดหรือว่าปืนดี เอานี้ใช้แต่หมัดบ้างแล้วกันไม่ใช่ปืน ปืนโหดไปต้องใช้หมัด <laughs> ปืนโหดไปเราต้องใช้หมัด อ๋ออันนี้อ๋อเป็นแบบด่านวางระเบิดสินะ ยา รอ ไปต่อเอ้าอ๋อเกิดใหม่รอบหน้าโอเค ไปดู sniper ก็ได้ ยิงเขาก็น่ะ โอ้ชนะแล้วโอ้ ชนะอีกละ ไอเรานี่ก็ตายคนแรกตลอดเลย สลับดีกว่าใช้ปืนใช้หมัด ตอนนี้ใช้ปืน We have a bomb แป๊บนึง
Enemy in sight. Enemy down.
แตกสอง เจ็บท่านผู้ชมเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
The enemy has the bomb.
หิวเลือด หิวเลือดหิวให้เดี๋ยวนี้ เราจะมารอดักศัตรูตรงนี้นะครับ ศัตรูอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ โอ้
Enemy
โอ้ชนะอีกแล้วไม่เข้าใจเลยทำไมชนะตลอดเลยแล้วก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ดูชื่อขึ้นด้วย ไปต่อใช้หมัดเหมือนเดิม
Defend the objective.
เราวิ่งเข้าไปตายกัน
They have the bomb.
โอ้ต่อยดิ โอ้โอ้ยอด
I got shot.
เรามาดูคนอื่นเล่นกันนะครับสวย โอ้ตาย
The enemy has
โอ้ตายแล้วอีกหนึ่งเอาตายแล้วหนึ่งคนอื่นตายอันนี้มาอีกเอาไม่ตายไม่ยิงลากไม่โดนยิงต่อยิงต่อไหมยิงสิเอาหนีไปไหนสุดยอดมาก ยิงสวย
Reloading. Cover me.
มีสไลด์โชว์ด้วย ยิงอีก
Enemy contact.
สวยชนะแล้วเย้
Get ready for the next round.
ตายคนแรกเหมือนเดิมต่อไปใช้ปืน ไป
Defend the objective. They have the bomb.
We have a bomb. ระเบิด ไม่มีศัตรูด้านนี้เลย ไปกันต่อ อยู่ไหนวะเนี่ย
Bomb has been planted. Enemy contact.
เอาเหลือสองคนซะด้วย
Tango down. Enemy in sight. Enemy contact.
เดี๋ยวคุ้มกันให้เองเพื่อน กูระเบิดไปเลยสุดยอด
Nice work.
ชนะอีกแล้ว เปลี่ยนฝั่งแล้วอีกหนึ่งแต้ม มันไม่ได้แต้มสักแต้มเลยเพราะมันกากคราวนี้เราจะไปเอาระเบิดกันนะครับ
Destroy the
ไปเลยเอาระเบิดมาโอเค ผมได้ระเบิดแล้วไปวางระเบิดกันเลย ไปกันเลย ต้องใช้หมัดเหรอโอ้เรามีระเบิดใช้ปืนดีกว่า
The bomb.
เรามาดูคนอื่นเล่นกันนะครับ เอาวางระเบิด
It's all up to you now. Finish the mission.
กดจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปแล้ววางสุดยอด จะตายไหมเอาตายด้วย ตานี้เราแพ้ เย้
Bomb defused.
แพ้
But it's not over yet.
ไปกันต่อ ใช้อะไรดี ใช้นี้ได้ไหม ไม่เอา อันนี้ดีกว่า
Destroy the objective. We got the bomb.
We have a bomb. มาวางระเบิด โอเค เรามาแค่ตรงนี้
Bomb has been planted.
เอาชนะได้เหรอ อุ๊ยชนะอีกแล้วแรงขึ้นอีกแล้ว เอาไม่ได้ MVP มาดูกันว่าจะติดอันดับไหม ดูนะครับ เสียงนี่คือ เอาอันดับ2อู้อีกแล้ว ติดอันดับซะด้วย โอ้โหขึ้นเลยรัวไป โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้อะไรวะ อะไรครับเนี่ย อ๋อ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ